สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสอง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่สนับสนุนเราในทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการโดเนทหรือว่าช่องทางธนาคาร รวมไปถึงคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย และก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่คอยดันคอมเมนต์ให้นะครับ เพื่อเปิดกั้นการมองเห็น โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดเหตุการณ์มาที่หุบเขาน้ำกร่อย บัดนี้มันถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิด ที่แห่งนี้นะครับถูกหิมะเข้าปกคลุมโดยไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะหยุดลงเมื่อไหร่ ในดินแดนที่เต็มไปด้วยความหนาวเหน็บและไร้ซึ่งแสงแดดเช่นนี้ การที่สถานที่แห่งนี้จะดึงดูดให้มีผู้คนอาศัยจึงเป็นไปได้ยากมาก ลมหนาวได้พัดผ่านเข้ามาในสุสานนะครับ ผ่านช่องทางที่อยู่ทางด้านบน เสียงลมที่ลอดเข้ามาเหมือนกับเสียงอันเศร้าสร้อยของชาวชนชั้นสูง มันเป็นเหมือนกับเสียงคร่ำครวญของอ่ามันเป็นเหมือนกับเสียงคร่ำครวญของเหล่ากระดูกทั้งหลายที่กำลังร้องคร่ำครวญให้กับชะตากรรมของพวกเขารวมไปถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของผู้คนที่นี่ ทุกคนที่อยู่ในดินแดนชนชั้นสูงนะครับ ต่างก็อยากที่จะมีชีวิตยืนยาว พวกเขาต้องการที่จะอยู่และต่อสู้กับสวรรค์เพื่อฝืนชะตาฟ้าลิขิต ในสิ่งที่ในตอนนี้นะครับ สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงแค่ซากปรักหักพังเท่านั้น <coughs> บางครั้งนะครับ ยู่ฉางหลงก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงต้องได้แตกต่างจากมนุษย์ทั้งหมดที่มีอยู่ในดินแดนอื่น ยู่ฉางหลงนะครับ เลือกที่จะจากบ้านเกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตัวเอง ตัวเขาได้ใช้ขานะครับของมนุษย์เดินข้ามดินแดนต่างๆ นานาผ่านเป้าหมายผ่านป่าอันตราย และเหล่าผู้ฝึกยุทธที่แสนจะชั่วร้าย ในที่สุดยู่ฉางหลงก็ได้อยู่ในจุดสูงสุดของผู้ฝึกยุทธได้ ยู่ฉางหลงนะครับไม่ได้เสียใจกับเรื่องที่ตัวเองเคยได้ทำไปเลย ปุ๊ฟ และแล้วลมแรงก็ได้พัดมา ลมแรงนะครับได้พัดเอาสติของยู่ฉางหลงกลับมาจากความคิดเหล่านั้น ตัวเขาได้ลุกขึ้นนะครับ ก่อนที่จะตรวจสอบสภาพรอบตัว ยู่ฉางหลงมองไปที่จุด มองไปที่การออกแบบอันแยบยลของสุสานแห่งนี้ก่อนจะส่ายหัวตัวเขามองไปผนังที่มีคำว่า อายุยืนยาว เมื่อจ้องมองไปที่คำคำนั้นนะครับ ยู่ฉางหลงกลับรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง แกลก มีเสียงอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวได้ดังขึ้น หืม กลไกอย่างนั้นเหรอ กระสุนสังหารหลายสิบนัดได้ถูกยิงออกมาจากผนังด้านข้าง ยู่ฉางหลงนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้พลังลมปราณเลย ตัวเขาแค่ใช้เพียงม่านพลังอันเบาบางเพียงพอแล้วที่จะโจมตีการป้องอ่าเพียงพอแล้วที่จะป้องกันการโจมตีทั้งหมดไว้ กระสุนทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นของที่ไร้พลังเมื่ออยู่ต่อหน้ายู่ฉางหลง พวกมันเป็นลูกศรที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยน้ำมือของมนุษย์ ลูกศรทั้งหมดได้รับการขัดเกลาแข็งแรงกระทัดรัดและยังดูประณีต มันเหมาะที่จะเป็นงานศิลปะมากกว่าใช้ในการเป็นอาวุธเสียอีก แน่นอนนะครับว่ามันมิอาจที่จะต้านทานพลังของผู้ฝึกยุทธได้แน่ ลูกศรได้ตกลงพื้นโดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้ ที่ผนังนะครับมีปุ่มอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ยู่ฉางหลงได้กดไปที่มันอย่างไม่รังเล และแล้วประตูหินบานที่สองก็ค่อยๆเปิดออก พื้นที่ที่อยู่ด้านหลังนั้นเป็นพื้นที่ทรงกลม ห้องแห่งใหม่นะครับที่มีแสงมากกว่าห้องแรกที่ยู่ฉางหลงอาศัยอยู่ แต่ถึงแบบนั้น เสียงลมที่พัดผ่านที่เหมือนกับเสียงคร่ำครวญก็ยังดังฟังชัดอยู่ หูของยู่ฉางหลงนะครับ เริ่มคุ้นเคยกับเสียงแบบนี้ไปเสียแล้ว ที่ใจกลางห้องนะครับ มีโต๊ะหินตัวหนึ่งตั้งอยู่ บนโต๊ะมีกล่องผ้าใบ กล่องหนึ่งนะครับวางเอาไว้ กล่องใบนั้นล้อมไปด้วยดอกแมกโนเลียนะครับที่ล้วนแล้วแต่เหี่ยวเฉา บางทีเป็นเพราะว่าเวลาผ่านไปนานทำให้ดอกแมกโนเลียนะ อ่าตัวทีนะครับทำให้ดอกเมลีลอตนะครับที่เหลืออยู่เพียงแค่ เศษซากเท่านั้น ดอกเมลีลอตได้ผุพังไปนานแล้ว ยู่ฉางหลงนะครับได้โบกมือตัวเองเบาๆในตอนนั้นนะครับเศษซากของดอกเมลีลอตเองก็ได้พุ่งกระจายหายไป ตัวเขาได้มองไปที่กล่องผ้าที่ตั้งอยู่ กล่องผ้าที่ถูกประดับตกแต่งไปด้วยดอกเมลีลอต ยู่ฉางหลงไม่ได้คิดอะไรมากกับการตกแต่งนี้นะครับ ตัวเขาได้โบกมืออีกครั้ง แคลกกล่องผ้าถูกเปิดออกนะครับ ภายในนั้นมันเต็มไปด้วยหนังสือและยาต่างๆนานา ยู่ฉางหลงหยิบหนังสือขึ้นมาก่อนจะพลิกดูอย่างไม่ตั้งใจ ไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับหนังสือที่เห็น มันเป็นเพียงวิธีการฝึกตนในแบบของชาวพุทธ ชาวลัทธิเต๋า และลัทธิขงจื้อเท่านั้น อันที่จริงแล้วมันอาจจะเป็นสมบัติล้ำค่าสำหรับคนธรรมดา แต่สำหรับยู่ฉางหลงนะครับ มันเป็นเพียงแค่เศษกระดาษไร้ค่าเท่านั้น ยู่ฉางหลงไม่ได้ย้อนมองหนังสือพวกนี้ด้วยซ้ำไป ตัวเขาได้ใช้พลังของตัวเองนะครับ ออกมาจากฝ่ามือ ในตอนนั้นฝ่ามือ ในตอนนั้นนะครับ หนังสือก็ได้สลายหายไปเหลือแต่เพียงเถ้าถ่าน สำหรับเม็ดยาทั้งหลายนะครับ เมื่อมันผ่านเวลายาวนาน มันทำให้ผลของยานั้นลดลงอย่างแน่นอน เมื่อตัดสินจากรูปร่างที่มันมี ยาพวกนี้คงเป็นยาอายุยืนระดับต่ำเช่นเดียวกันกับหนังสือ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับตัวเขา ของพวกนี้นะครับ เดิมทีเคยเป็นของล้ำค่าสำหรับคนใน ชาวดินแดนชั้นสูงในอดีต แต่ตอนนี้นะครับ อย่างที่เราทุกคนรู้กันผู้คนในชาวดินแดนชั้นสูงนั้นตายก็ล้มล้มหายตายจากกันไปจนหมด แทบที่จะเรียกได้เต็มปากว่าสูญพันธุ์ ยู่ฉางหลงไม่คิดเลยนะครับ ว่ามันจะถูกทิ้งเอาไว้ในสุสานแห่งนี้ ไม่มีใครเอาของภายในสุสานเมลีลอตไปใช้เลยสินะ ยู่ฉางหลงถอนหายใจออกมาเบาๆก่อนที่จะปล่อยให้กองผ้าร่วงหล่นลงสู่พื้น ตุบ ทันทีที่กองผ้าตกลงไปนะครับ ในตอนนั้นเองภาพวาดแปลกๆก็ได้ตกลงออกมาจากด้านล่างของกองผ้าด้วย ยู่ฉางหลงได้หันไปจับจ้องที่ภาพวาด บนภาพมีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ อยู่เต็มไปหมดทันใดนั้น ยู่ฉางหลงก็นึกถึงกระดาษและภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากผู้เป็นอาจารย์ สัญลักษณ์ที่อยู่บนกระดาษดูเหมือนจะคล้ายกับสัญลักษณ์ที่อยู่บนภาพวาดผืนนี้ ยู่ฉางหลงไม่ยอช้าหยิบกระดาษที่ผู้เป็นอาจารย์มอบให้นะครับ ออกมาก่อนที่จะกางวางข้างๆภาพที่ ปรากฏเพื่อเปรียบเทียบมีสัญลักษณ์ที่คล้ายคล้ายคลึงกันนะครับเพียงแต่เพียงแค่หยิบมือเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าของทั้งสองอย่างนั้นแตกต่างกันแต่พวกมันนั้นกลับถูกเขียนด้วยรูปแบบเดียวกันนี่คงเป็น ของที่ท่านอาจารย์ให้ตามหาสินะยู่ฉางหลงนะครับรู้สึกอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาเหตุใดการผู้เป็นอาจารย์ถึงได้จงใจวางมันไว้ที่นี่ ยู่ฉางหลงคิดว่านี่เป็นของอาจารย์นะครับยู่ฉางหลง ที่ไม่คิดว่าจะมีของอื่นๆที่มีค่าแต่กลับคิดว่าภาพวาดแผ่นนี้ต้องมีค่ามากแทนยู่ฉางหลงนะครับได้ศึกษาสัญลักษณ์บนกระดาษเป็นอย่างดีแต่ถึงแบบนั้นตัวเขาก็ไม่อาจจะเข้าใจความหมายที่มีได้ท้ายที่สุดแล้วตัวเขาก็ล้มเลิกและพยายามที่จะ ล้มเลิกความพยายามที่จะเข้าใจมันความจริงแล้วนะครับกล่องใบนี้ได้รอดพ้นจากช่วงเวลาอันยาวนานหลายพันปีโดยไม่ได้รับผลกระทบจากสภาพภูมิอากาศเลยแสดงว่าวัสดุที่ใช้สร้างภาพวาดนี้ต้องมีความพิเศษแน่หลังจากนั้นยู่ชางหลงหันกลับไปมองประตูหินข้าควรจะกลับไปไหมหลังจากนั้นนะครับตัวเขาก็ได้เดินออกมาจากประตูหินบานที่สองเสียงลมที่พัด ผ่านนะครับรุนแรงมากยิ่งขึ้นยู่ชางหลงรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติตัวเขาได้ยกมือขึ้นนะครับ ในตอนนั้นเองพลังร่างอวตารร้อยวิถีก็ปรากฏขึ้นดอกบัวทองคำนะครับยังคงแปดเปื้อนไปด้วยคำสาปสีม่วงยังไม่หายไปสินะยู่ฉางหลงขมวดคิ้วถ้าหากพลังร่างอวตารของเขานะครับยังอยู่ดีการที่ยู่ฉางหลงนะครับจะกลับไปยังศาลาจินจิงซานได้คงใช้เพียงคงใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นแต่ในตอนนี้นะครับพลังอวตารของเขาถูกกลืนกินนะครับทำให้พลังของเขานั้นหายไปกว่าครึ่งแล้วและที่อันทุรกันดารแบบนี้ยังเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายถ้าหากไม่ระวังตัวให้มากพอ ท้ายที่สุดแล้วยู่ฉางหลงก็จะตกเป็นเหยื่อของพวกมันเสียเองถ้าหากไม่มีพลังร่างอวตารและยังมีวรยุทธ์เหลืออยู่เพียงแค่นี้ตัวเขาคงสามารถใช้แรงที่มีจัดการกับคนธรรมดาได้แต่ตัวเขาคงจะเอาชีวิตจากผืนป่าที่อันตรายไม่ได้แน่ยู่ฉางหลงคิดมาโดยตลอดนะครับว่าตัวเขาไม่มีโชคตั้งแต่เด็กและในตอนนี้ก็เชกเช่นเดียวกัน สรุปว่านะครับไอเวทมนต์คาถานะครับพิษกลืนกินของไปมาเนี่ยมันรุนแรงกว่าที่เราคิดนะครับยู่ฉางหลงในตอนนี้สูญเสียพลังไปถึงครึ่งหนึ่งนะครับนั่นหมายถึงว่าจากเดิมที่เขาที่เอ่อเคยเป็นถึงผู้มีพลังร่างอวตารดอกบัวแปดกีบที่นับได้ว่าเป็นหนึ่งในอ่าสิบของคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องตั้งแต่ปรากฏตัวมาตอนนี้พลังมันถูกหารสองนะครับก็น่าจะเหลือแค่อ่าดอกบัวเทียบเท่ากับผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแค่สี่ซ่าห้ากีบเพราะฉะนั้นยู่ฉางหลงของเราเนี่ยต่อไปคงจะแย่แน่นอนถ้ายังไม่ทำอะไรสักอย่างกับไอ้ดอกบัวที่แปดเปื้อนนี้นะครับเมื่อนึกถึงเรื่องนี้นะครับยู่ฉางหลงก็ได้หยุดใช้ความคิดตัวเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดประตูบานที่สองออกมาเลยตัวเขาได้นั่งลงก่อนที่จะเริ่มโคจรพลังลมปราณของตัวเองมันเป็นการเดินพลังเพื่อที่จะพยายามระงับคำสาปที่ได้รับมายู่ฉางหลงนะครับได้ปรับลมหายใจของตัวเองนะครับจนเข้าสู่ห้วงสมาธิไป เวลาทั้งวันได้ผ่านพ้นไปเพียงชั่วพริบตาถ้าหากไม่มีแสงที่รอดผ่านมาสุสานแห่งนี้นะครับคงจะเป็นเรื่องยากที่จะบอกได้ว่าข้างนอกนั้นสว่างแล้ว ยู่ฉางหลงได้เรียกพลังอวตารของตัวเองออกมาอีกครั้งอันที่จริงนะครับการแพร่กระจายของคำสาปสีม่วงดูชะลอตัวลงแต่อย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงแค่การชะลอตัวเท่านั้นมันไม่ใช่วิธีที่ใช้รักษาคำสาปที่ได้รับมายู่ฉางหลงไม่สามารถปล่อยให้มันกัดกินตัวเองได้มากกว่านี้และไม่สามารถปล่อยให้มันกัดกินตัวเองได้อีกต่อไป <coughs> ตัวเขาพยายาม ค้นหานะครับวิธีที่จะเอาชนะคำสาปโดยใช้เวลาตลอดทั้งคืนแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไม่สามารถหยุดพลังคำสาปนี้ได้ในฐานะที่เป็นดาบปีศาจนะครับที่ไม่เคยมีผู้ใดเอาชนะตัวเขาได้เลยในโลกยุทธภพตลอดเวลาหลายปีนี่เป็นครั้งแรกที่ยู่ฉางหลงนั้นไร้เรี่ยวแรงและทำอะไรไม่ถูกอีกต่อไปยู่ฉางหลงนะครับได้ลุกขึ้นก่อนที่จะเดินผ่านประตูหินบานที่สองไปตัวเขาได้นั่งลงและปรับลมหายใจก่อนที่จะคิดหาอะไรบางอย่าง ห้าวันผ่านไปนะครับในที่สุดยู่ฉางหลงก็เริ่มเรียกพลังร่างอวตารของตัวเองมาอีกครั้งดอกบัวทองคำนะครับที่อยู่ใต้อวตารดูเหมือนว่ามันจะถูกพลังคำสาปสีม่วงเข้าครอบงำจนหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วบางทีอาจจะเพราะแรงกดดันของดอกบัวทองคำนะครับที่บีบโดยพลังคำสาปในที่สุดยู่ฉางหลงก็พลันคิดอะไรบางอย่างที่น่ากลัวขึ้นมาได้สิ่งที่ตัวเขาคิดนั่นก็คือการตัดดอกบัวทองคำนั่นเองยู่ฉางหลงนะครับรู้ถึงผลของการกระทำแบบนั้นดีนี่เป็นเพราะตัวเขากำลังจะทำสิ่งเดียวกันกับที่ได้ทำกับ พลังวรยุทธ์ของคนอื่นๆด้วยดาบยืนยาวไม่ว่าจะเป็นพลังอวตารพุทธปีศาจพลังอวตารชาวเต๋าพลังอวตารแห่งสวรรค์พลังอวตารพุทธกายาทองคำไม่ว่าจะเป็นพลังอวตารแบบไหนนะครับยู่ฉางหลงของเราเคยต่อสู้และใช้ดาบฟาดฟันตัดผ่านดอกบัวทองคำของพวกเขามาหมดแล้วและทุกคนนะครับ ที่ถูกโจมตีผู้ฝึกยุทธเหล่านั้นก็จะถูกทำลายหรือไม่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะฉะนั้นการตัดดอกบัวทองคำก็คงจะไม่ไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตายเลยยู่ฉางหลงนะครับกลับคิดถึงเรื่องที่ประหลาดนี้เขารู้สึกประหลาดใจนิ้วของเขาสั่นอย่างไม่หยุดพักตัวเขาได้จับดาบยืนยาวแน่นนะครับดาบปีศาจแห่งยุคกำลังรู้สึกประมาณในแบบที่ตัวเขานั้นไม่เคยเป็นมาก่อน ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เดี๋ยวมาเอาใจช่วยยู่ฉางหลงในตอนหน้านะครับว่าเขาจะตัดสินใจแก้ปัญหานี้ยังไงเพราะว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างกับดอกบัวที่แปดเปื้อนยังไงตัวเขานั้นก็ตายอยู่ดีเนาะ และแล้วเขาเองก็รู้ดีเหมือนกันว่าการตัดดอกบัวทองคำนั้นมันจะให้ผลลัพธ์ แบบไหนไม่ว่าจะเป็นร่างอวตารรูปแบบใดนะครับเหมือนที่ยู่ฉางหลงในเนื้อหาบอกเมื่อกี้ร่างอวตารพุทธปีศาจร่างอวตารพุทธกายาทองคำหรือร่างอวตารของชาวพุทธลัทธิคงชื่อหรือชาว ลัทธิเต๋าอ่ามันล้วนแล้วแต่มีร่างอวตารในรูปแบบหนึ่งหนึ่งของตัวเองนะครับยู่ฉางหลงเนี่ยผู้ใช้ดาบยืนยาวเคยตัดผ่านและสับผ่าออกเป็นชิ้นๆรวมไปถึงตัดดอกบัวทองคำของพวกเขาเหล่านั้นและจุดจบของพวกเขาล้วนแล้วแต่ ตายอย่างเขียดหรือไม่ก็บาดเจ็บสาหัสเพราะฉะนั้นการที่จะตัดดอกบัวทองคำของตัว ยู่ฉางหลงคงจะ รู้ผลลัพธ์นั้นดีนะครับว่าถึงแม้ว่าอาจจะมีปาฏิหาริย์แต่ตัวเขายังไงก็ต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสแน่และที่สำคัญนะครับร่างอวตารโลกุตรกายร้อยวิบัติดอกบัวเจ็ดกีบแปดกีบอ่ามัน เอ่อการที่เราตัดดอกบัวออกไปอะครับมันจะเป็นการหั่นพลัง ออกไปเอ่อเป็นอย่างมากเนาะนี่คงจะเป็นครั้งแรกในรอบตั้งแต่ก่อตั้งการโลกยุทธภพมาซึ่งถ้ายู่ฉางหลงของเราเป็นคนที่ตัดดอกบัวทองคำจริงเขาก็จะเป็นคนแรกเลยนะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันว่ายู่ฉางหลงของเราเนี่ยจะพิการหรือว่าสามารถ รักษาชีวิตของตัวเองได้หรือไม่ยังไงก็อย่าลืมเอาใจช่วยพี่เขาเนาะเพราะว่า แม่คิดไปคิดมาแล้วเป็นห่วงนะครับยังไม่มีใครเคยลองตัดดอกบัวทองคำด้วยคือตัดไปตัดมาแล้ว ไม่อยากจะคิดเลยนะครับก็ขอให้รอดพ้นจากภัยพิบัตินี้นะครับแต่ยังไงซะ ก็ต้องทำสักอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนนี้นั้นพลังที่จะกลับไปที่จินถิงซานก็ไม่สามารถไปถึงได้แล้วครับคิดดูความร้ายแรงของพิษที่ติดอยู่ที่ไอ้ดอกบัวทองคำนะครับมันน่ากลัวกว่าที่พวกเราคาดคะเนไว้เป็นอย่างมากก็ต้องมาลองดูกันครับนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผู้ที่ยัดเยียดความปราชัยให้กับผู้อื่นนั้นรู้สึกประหม่ามาเอาใจช่วยนะครับว่าขอให้เขานั้นรอดชีวิตไปได้สวัสดีครับ